ตัวเลขคือกัน
อ่ะนะครับมา
อืม
ดูเลขเด็ดของอาจารย์ยา
บัดนี้เพิ่นว่าขอเพิ่นขอเนาะ
ครับ
บัดนี้ผมแนมไปมันเห็นเลขลอยขึ้นมาน้ำแปนเนาะน้ำกระดานเนาะ
อ๋อ
มันก็สีแดงขับข่ายกับสีดำเนาะน้ำพื้นเลยพื้นศาล
อาๆๆ
มันก็แดงแดงขึ้นมาบัดนี้เป็นแดงหมดเลยบัดนี้
ครับ
ครับมันเป็นเลข6บัดนี้
เออ
บัดนี้ผมมาเห็นว่าอู้มันลอยมาแล้วผมก็เฮ็ดทำพิธีแนมอาจารย์แมวอีก บัดนี้อาจารย์แมวขอเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นหาถามหากระดาษผมก็แนมไปเนาะ เห็นลอยมาอีกแล้วบัดนี้ ก็ลอยมาแดงๆดำๆมาเนาะเลข5หรือเลขหยังเนาะบัดนี้มันบ่แม่นเลข5ติบัดนี้เป็นเลข3
อื
อืม
ม
เป็นเลข3เลยสีแดงเลย
โอ
น้ำตาลค้รับ
ในขณะที่อาจารย์แมวเพิ่นเฮ็ดพิธีอยู่
ครับกำลังหา กระดาษเลยหากระดาษให้อาจารย์แมวจด มาอาจารย์แมวจดมาปั๊บ มันเป็นเลขเดียวกันเลยบัดนี้
อ้าว
แต่อาจารย์แมวมันเป็น463ผมมันเป็น63เนาะสองตัว
อ๋อ อ๋อ สองโต
ครับ
ของอาจารย์ยานี่แนมเห็นมันลอยขึ้นจากพื้นมานี่
ครับ ครับเราเห็นจากพื้นมามันเป็นครับ63คือกัน
63 แต่ว่าอาจารย์แมวมาขอมื้อนั้นได้สามตัวนี่463
463กับ44
ของเพิ่นอีก44อีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับล่าง 44เมื่อนั้น
อ๋ออ๋อ แต่ของดันมาตรงกันกับ
ครับอาจารย์แมวครับ
อาจารย์แมว
ครับผมกำลังทำพิธี
ได้อธิษฐานจิตอีหยังเนี่ยบ่
ผมก็ท้าอธิษฐานขอกระตาแหละเนาะ
อ๋อมือ
ขอตาให้ออกมาให้อาจารย์แมวตรงๆเด้ออย่าสิตัวอย่าสิต้ม
ครับ
ก็สิเสียเงินเสียทองผมว่าอย่างสี่บอกตาเนาะตายาย
ครับผม
วันนี้มันออก ให้ผมเห็นก่อนที่บัดนี้
อ๋อชัดๆเลยแม่นบ่
ชัดๆเลยครับสีแดงเลยอู้
สีแดงเลย
63ว่าเว้ย
อืม
อุ้ย
คือมันออก
โอ
คักบ่
ขนลุกเลย
โอ้โห
้ คนลุกเลย
บ่เคยเห็นอย่างสี่กำลังเห็นนี่แหละครับตัวแดงเลยปั้นปากกาไม่จิก
ตัวแดงเลยเนาะ
แดงเขียนเนาะ
อืม
โอ
เลข้ 6อู้บัดนี้ อาจารย์แมวเขียนปั๊บบัดนี้มันจางบัดนี้จางไป
เออ ไอ้โตที่
โต
อาจารย์ย่าแนมเห็นนั่น
เห็น ครับจางไปบัดนี้
อืม อืม
ผมแนมไปเอก มันค่อยหายไปบัดนี้ บัดนี้อาจารย์แมวเขียนเสร็จหายเลยบัดนี้บ่เห็นเลย
โอ
หายไป้เลย
อืม
พออาจารย์แมวเขียนแล้วปุ๊บนี่ของที่อาจารย์ย่าแนมเห็นนี่คือ
หายไปเลยครับ
หายไปเลย
ครับบ่เห็นเลยบัดนี้
อื ม
ผมไปแนมหาก็บ่เห็นสู่มือ
บังเอิญหรือจังใดเนาะหรือว่า
นั่นแหละยังว่า
ตาเพิ่นสิให้ตัวนี้
บ่ฮู้
อืมนะครับ
ผมก็ซื้อแล้วไว้แล้ว
โอ
ซื้อไว้แล้ว50คูณ50
้ ป๊าดซื้อไว้ตั้งแต่นวดเนาะย่านอั้น
ครับ
ยันอ่ะ
อ่านแล้ว
<laughs> หลังจากนั้นนี่ฝันบ่
ไหน วันหลังจากนั้นฝันว่า ขายงัว
เอ้า
เพิ่นว่าให้ เพราะว่าหมื่นให้แน่10,000บอกว่างัวมันราคาส่ำนี้เองให้7,000เอง
อ้าว
ให้7,000จักจะเอาเลขหยังผมซื้อดึงลอตเตอรี่ไว้70
อ่า
<laughs> เอา
โอ้
ว่าไป
7,000ก็
ครับ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
บ่แน่ได้เนาะ เป็นแนวทาง
ไม่แน่อาจจะวันงวดนี้อาจจะออกของอาจารย์ยาเนาะ
แนวทาง
แม่นโอ้มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ
ครับ
ใช่
มันมอง
ครับ
เห็น
เห็นตัวเลขลอยมา
สีแดงนี่นะ
สีแดงด้วย
ครับ ครับ
63
ครับ
แล้วก็ ฝันว่าได้ขายงัว
ครับ
7,000 บาท
7,000 บาทก็ให้7,000
อืม
บาทเนาะ
อืม
บอกว่า
ก็เลยเอา70
ครับเอา70
บ่แน่เด้อาจจะเป็น
นั่นใช่
งวดวันที่31นี่ก็ได้
ครับ
นะครับ มีฝันเพิ่มไหมบ่ครับ
บ่
อื
ได้ฝัน
ม
เอานะครับเป็นแนวทางให้สำหรับคอหวยเนาะ
ครับ
ครับ
ได้
ครับ
ผม
ลุ้นกันไป
ครับ
ครับ
จะตรงกับของอาจารย์ป้อมหรืออาจารย์ต่างๆไหมนะครับก็มีอีกแนวทางหนึ่งที่ให้
ครับ
FC ได้ลุ้นตามไป
ครับ
ไม่แน่อาจจะออกของลุงยาก็ได้เนาะหรืออาจารย์ยา
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้
นะครับ ครับ
ครับ
ชมมักจังค่อยตามเด้อบ่มักก็ผ่านเพราะว่าเลขอยู่นี่หลายตัวแห้งนะครับ
นี่แค่เริ่มต้นนะนี่
อืม
ว่าที่เศร้าให้แล้วพักก่อน
สิพักก่อน
บ่พักบ่ได้ที่เลขมันลอยออกน้ำตาครับบัดนี้มันพักบ่ได้
เลขมันลอยอีกเนาะ มันต้องให้แล้วเนาะนี่เนาะ
มันต้องให้แล้ว
มันก็ให้ไปก่อนบัดนี้
63นะครับเนาะ
63 กับ 70
ครับ 63
63กับ70นะครับ
ส่ำนั้นแหละ
ครับผม
ส่ำนั้นแหละเลข
ครับครับ
ทำนี้ก็เอาแล้วเนาะ
ครับสนิทเอาแล้วขอบคุณอาจารย์ย่าหลายๆครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมั
ผมขอบคุณคร บ
ครับ
ไปลุ้นกันต่อ ลุงนาฬิกาลุงป้อมบ่ นาฬิกาลุงป้อมมีประเด็นอีกแล้วครับ นาฬิกาลุงป้อม ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่อาจารย์ป้อมเราได้เดินทางมาถึงหลักกิโลให้โชคแล้วเนาะ FC ก็นะ ขอถ่ายรูปให้รางวัลนิดๆหน่อยๆ น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะไม่นิดหน่อยหรอกเนาะ อ่ะงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเลขอาจารย์ ยาแล้วก็เลขอาจารย์ป้อมเนาะ ได้มาแล้วนะครับ
เข้าใจด้วยนะป้อมยืมนาฬิกาเพื่อนมานะครับ
เอาไหน
งวดที่ผ่านมาผมให้ทั้ง3ทั้ง9ทั้ง6ผมกันเลขดวงดาวไว้ บัดนี้ คือ แล้วงวดนี้ก็อันตรายเด้อ จุดอันตรายคือตัวนี้มันจะมาด้วยระวัง3 6 3 9 6เป็น9ดาวพระเกต ดาวพระเกตเข้า แต่ว่าอาจารย์อ่านใส่ว่า เป็นดาวจันทร์ ดาวจันทร์มามากกว่า ดาวจันทร์นี่ก็คือ2ถ้าดาวพระเกตมาร่วมมันก็ ถ้าดาวพระเกตมาร่วมมันจะเป็น2992เด้อ แต่ว่าอาจารย์เดินทางมาวันแรกใช่ไหมอาจารย์มาทำพิธี อาจารย์มาทำพิธีอยู่นี่ จุดธูปได้278ตามหลักกิโลเลย ก็ไม่รู้นะมันได้มาแล้ว ทีนี้เนี่ยว่าจะทำพิธี เกี่ยวกับ ขอเราพัฒนา ขอเราพัฒนาเย็นนี้ อ่ะ
เนี่ยนี่เป็นไง
เราพัฒนาเย็นนี้ นะเดี๋ยวอาจารย์ทำพิธีขอเราพัฒนาเย็นนี้ไปเที่ยว
เอา เอา
ฝั่งโขงกันต่อ
อืม
นะ ขอสถานที่ตรงนี้
เริ่มแล้วนะครับเนี่ย จะขอหวยราวให้กับ FC นะครับจากช่อง Facebook คนเหนือดวง
เราเองจะว่าฟันทุ่งฟันทุ่งอยู่
ฟันธงฟันธงวะ
ฟันทุ่งแล้วตัวหลังสุดนั่นสองเก่านั่น
อืม
เลขทะเบียนรถไฟยังวะ
นะครับช่อง ดาวเหนือกำลังเริ่มทำพิธีนะครับ อาจารย์ครับถามได้ไหมครับ อันนั้นคืออะไรครับผม
อันนี้เขาเรียกว่า ฝากว่าหรือฝากต้นว่า
ฝากต้นวา
ฝากต้นว่าบ้านเฮานี่ไหม
ฝากต้นวาเนี่ยเนาะ
แม่น อาจารย์ได้มาอาจารย์คิดว่าเป็นไม้สิริมงคลนะ
ครับ
เพราะว่าโลกมนุษย์เราอยู่ในชมพูทวีป แม่นบ่
ครับ
พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ลงมา ตรัสรู้ใต้ร่มว่าเขาเรียกว่าชมพูทวีป
อืม
อาจารย์เห็นคิดว่าเป็นสิริมงคลอาจารย์ก็เลยนำมา
อืม
ถ้าขอเลขขอเบอร์ ไปว่าใส่ไก่เป็นผ้าวา
ครับ
นะ
อ๋อ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็เชื่อในสิ่งที่ทำ
นะครับเป็น กาฝากต้นหวากแล้วกันเนาะ กาฝากต้นหว่า เป็นความเชื่อของอาจารย์ รอลุ้นนะครับเลขหวยเราจะออกอะไร วันนี้ จะได้จากอาจารย์ คนเหนือดวง นะครับ คนเหนือดวง ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ